สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AFD Channel เรามาพบกันเป็นประจำมาสรุปผลฟุตบอลทั่วไทย รวมถึงสรุปตารางคะแนนทั้งไทยลีก 1 ไทยลีก 2 และไทยลีก 3 รวมถึงฟุตบอลไทยวีเมนลีกประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 7 เมษายน ว่าแต่ละทีมที่ลงเล่นมีผลงานไปอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิป ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม มากันที่ผลฟุตบอลลีกสูงสุดอย่างไทยลีก1กันก่อน เป็นเกมนัดที่ 24 ของฤดูกาลแมตช์สุดสัปดาห์ก่อนพักเบรกสงกรานต์ในเกมคู่วันอาทิตย์ คู่แรกคิกออฟเวลา 17:30 น.เป็นเกมระหว่างลำพูนวอริเออร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโปลิศเทโร FC เกมเริ่มมาเพียงแค่ 5 นาทีลำพูนขึ้นเกมมาทางฝั่งซ้ายอัครพงษ์ผู้วิเศษ เปิดบอลให้กับเดนิสมูรีโลพักบอลก่อนที่จะแตะบอลคืนมาให้กับโมฮัมเหม็ดออสมัน วิ่งมายิงเข้าประตูไป แต่จังหวะนี้นั้นมีการเช็ค VR เกิดขึ้น กลายเป็นว่าจังหวะก่อนหน้านี้ทางหน้าของตาอัวเฟล่ายืนเหลื่อมล้ำหน้าไปก่อนผู้ตัดสินเลยรีบสกอร์ลูกนี้คืนไป ต่อมานาทีที่ 51 ลำพูนโยนบอลยาวมาถากแดนหลัง ข้ามมาที่เกเมเนกิวบ้า หลุดเข้ามาทางฝั่งขวาก่อนลากจี้เข้าไปในกรอบเขตโทษ แล้วซัดมุมแคบเข้าประตูไปแบบสุดสวย ส่งราชันโคขาวขึ้นนำไปก่อน1-0 ต่อมาในทีที่ 58 เทโรขึ้นเกมมาทางฝั่งขวาสริตพานทอง killer pass มาให้กับทางด้านของเดนนี่เปอร์คุนเดเบเล่แต่บอลแล้วหลุดเข้าไปยิงมุมแคบเข้าประตูไปส่งมังกรโล่เงินตามตีเสมอเป็น1-1 ต่อมาในทีที่ 65 รัชตะหมอรักษาไปทำฟาวใส่ทางด้านของพัชรพลอินทนีผู้ตัดสินแจกใบเหลืองให้กับทางด้านของราชตะในจังหวะแรก ก่อนที่จะมีการทางด้านของทักท้วงขึ้นมาจากห้อง control room VR ให้ผู้ตัดสินนั้นไปดูจอ VR ที่ข้างสนาม เพราะมองว่าราชตะนั้นไปแถมนอกเกมใส่พัชรพล ซึ่งผู้ตัดสินในเกมนี้นั้นก็ได้เปลี่ยนคำตัดสินยกเลิกใบเหลืองและให้ใบแดงกับราชตะไปมังกรโล่เงินเหลือตัวผู้เล่น 10 คน ต่อมาในช่วงท้ายเกมนาทีที่ 90+3 ลำพูนขึ้นเกมมาโมฮัมเหม็ดออสมันยิงบอลไปฉลับแล้วไปเข้าทางอัครพงศ์ผู้วิเศษในจิ้มบอลโล่งๆเข้าประตูไป แต่จังหวะนี้นะมีการเช็ค VR เกิดขึ้น ปรากฏว่าอัครพงษ์นั้นยืนเหลือล้ำหน้าไปก่อน ลูกนี้เลยโดนรีดสกอร์คืนไปอีก1ลูก จบเกมลำพูนวอริเออร์เปิดบ้านเสมอกับโปลิศเทโร FC ไปได้ด้วยสกอร์1-1 เรามาสรุป stat ในเกมคู่นี้กันเปอร์เซ็นต์การครองบอลเป็นลำพูนที่ทำได้ดีกว่าที่ 62-38% การจ่ายบอลก็เป็นลำพูนที่ดีกว่าที่ 343 ครั้งสำเร็จ 265 ครั้ง ส่วนเทโรนั้นจ่ายบอลอยู่ที่ 224 ครั้งสำเร็จ 154 ครั้ง ส่วนโอกาสยิงนั้นเป็นลำพูนที่ทำได้ดีกว่าที่ 20 ครั้งยิงตรงกรอบ 6 ครั้ง ส่วนเทโรนั้นมีโอกาสยิง 4 ครั้งยิงตรงกรอบเพียงแค่ครั้งเดียวเตะมุมในเกมนี้เป็นลำพูนที่เป็นฝ่ายเตะมุมมากกว่าที่ 9-2 ครั้ง การฟาวเป็นเทโรที่ทำฟาวมากกว่าที่ 15-8 ครั้ง ส่วนใบเหลืองเกมนี้ลำพูนที่โดนอยู่ฝั่งเดียวเลยที่ 3 ใบ มากันที่คู่ที่ 2 ของวันคิกออฟเวลา 18 นาฬิกาเป็นเกมในคู่ซูเปอร์บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้ระหว่างทางด้านของแบงคอกยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของการท่าเรือ FC เกมนี้เริ่มมาเพียงแค่ 17 นาที BU ขึ้นเกมมาบัสเซลเจาร์ดี้เปิดบอลไปที่เสาไกลให้กับมามูดเอสมงย้อนสวนตัวสมพรยศเข้าประตูไปส่งแข้งเทพขึ้นนำไปก่อน1-0 ต่อมาในทีที่ 34ท่าเรือขึ้นเกมมาทางฝั่งซ้ายธนสิทธิ์สิริพลาเปิดบอลไปให้กับเฟลิเป้อโมริมเทตัวขึ้นโหม่งเข้าประตูไปส่งสิงห์เจ้าท่าตามตีเสมอเป็น1-1 ต่อมาในทีที่ 36 การท่าเรือขึ้นเกมมาทางฝั่งซ้ายบรอสตาเดลี่จ่ายบอลเข้ากลางมาให้กับเฟลิเป้อโมริมแต่งบอลเข้าเท้าขวาแล้วปั่นโค้งเสียบมุมเข้าไปแบบสวยงามส่งสิงห์เจ้าท่าพลิกแซงขึ้นนำ1-2 ต่อมานาทีที่ 62 BU ขึ้นเกมมาเป็นทางด้านของนิติพงษ์เสรานนท์ขึ้นเกมมาทางฝั่งขวาเปิดบอลมาให้กับวิลเลียมมอต้าได้ตวัดยิงบอลไปติดเซฟสมพรยศก่อนที่ทางด้านของมาเซลเจอราดีจะมงซ้ำจ่อๆเข้าไปส่งแข้งเทพตามตีเสมอได้สำเร็จช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรกันไม่ได้จบเกมแบงคอกยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับการท่าเรือ FC ไปได้ด้วยสกอร์2-2 เรามาดูสถิติเกมคู่นี้กันเปอร์เซ็นต์การครองบอลเป็น BU ที่เหนือกว่าที่ 69-31% การจ่ายบอลเป็น BU ที่จ่ายบอลเหนือกว่าที่ 565 ครั้ง จ่ายบอลสำเร็จที่ 500 ครั้ง ส่วนการท่าเรือนั้นจ่ายบอลไป 255 ครั้ง จ่ายสำเร็จไป 205 ครั้ง โอกาสยิงเป็นทางด้านของ BU ที่มีโอกาสยิงมากกว่าที่ 11 ครั้ง ยิงตกกรอบ 7 ครั้ง ส่วนท่าเรือนั้นมีโอกาสยิง 9 ครั้ง ยิงตกกรอบ 5 ครั้ง ส่วนเต็มมุมในเกมนี้นั้น BU ได้โอกาสมากกว่าที่ 12-4 ครั้ง การฟาวล์เป็นการท่าเรือที่ทำฟาวล์มากกว่าที่ 16-8 ครั้ง ใบเหลืองเป็นท่าเรือที่โดนมากกว่าที่ 3-1 ใบ มาต่อกันที่คู่ที่ 3 ของวันคิกออฟเวลา 18:30 น.เป็นเกมระหว่าง ChonburiFC เปิดบ้านพบกับราชบุรี FC เกมนี้ทีมเยือนออกนำเร็วตั้งแต่ 10 นาทีแรก ราชบุรีได้ลูกเตะมุมธนกุสตาโวเปิดบอลมาให้กับแมทธิวสลีมาวิ่งมาช้าจ่อๆเข้าประตูไปส่งราชมังกรบุกมานำก่อน0-1 ช่วงเวลาที่เหลือนั้นทั้งสองทีมมีโอกาสยิงค่อนข้างเยอะกันทั้งคู่แต่แนวรุกทั้งสองทีมก็ไม่เฉียบคมมากพอจบเกม ChonburiFC เปิดบ้านแพ้ให้กับราชบุรี FC ไปได้ด้วยสกอร์0-1 เรามาฟังบทสัมภาษณ์ของกำพลปฐมอาคกุลผู้รักษาประตูของราชบุรี FC ผู้ทำคลีนชีทได้ในแมตช์นี้กัน
ก็ อย่างที่เห็นนะเรามีโปรแกรม3แมตช์ใน1อาทิตย์แล้วก็ วันพฤหัสที่ผ่านมาเราเพิ่งเตะ BU ซึ่งก็เป็นเกมที่หนักอย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าแล้วก็เรื่องของสภาพร่างกายวันนี้ก็ คือเราไม่เล่นชลบุรีก็ยังดีที่อากาศไม่ร้อนแล้วก็ฟุตบอลวันนี้ก็เป็นเกมที่สนุกนะครับก็มีอากาศทั้ง2ทีมแล้วก็ชลบุรีเอง ก็ถือว่าทำได้ดีระดับหนึ่งแต่ว่าวันนี้เรา ก็ยังดีที่เราได้ประตูขึ้นนำเร็วแล้วก็เรารักษาสกอร์ clean sheet ไว้ได้แล้วก็เราพยายามทำ ทุกอย่างนะครับเพื่อจะหาประตูที่2แต่ว่า ยังไม่ได้แล้วก็มากดดันนิดหน่อยนะครับในเรื่องของท้ายเกมซึ่งชลบุรีก็พยายามกดดันแต่ว่าทั้งนี้นั้นก็ชื่นชมเพื่อนร่วมทีมนะครับที่รู้สึกว่าวันนี้จะมั่นใจแล้วก็เล่นด้วย ความมั่นใจจริงๆแล้วก็เราเก็บ3คะแนนแล้วก็คลีนชีทได้ในเกมครับ
ครับจนถึงตอนนี้ทีมเราอยู่อันดับ 6 ของตารางคาดหวังผลของทีมในช่วงที่เหลืออย่างไร แล้วก็คิดว่าเราจะจบที่อันดับเท่าไหร่
ก็คงมองเกมต่อเกมฮะเพราะว่าเราอย่างที่ทราบเรามีทั้งฟุตบอลถ้วยรีโวคัพด้วยแล้วก็เราต้องเจอกับ ทีมใหญ่อีกหลายทีมครับที่จะมาเล่นในบ้านรวมถึงไปเยือนเชียงรายอีกแล้วก็เราคงเกมต่อเกมครับแล้วก็อย่างที่รู้ว่าโปรแกรมอาจจะค่อนข้างหนักแล้วก็เราพยายามทำการบ้านเกมต่อเกมแล้วก็โฟกัสเกมต่อเกมซึ่ง3คะแนนในบ้านหรือว่า3คะแนนที่เราต้องการเนี่ยเราก็พยายามโฟกัสทุกอย่างนะครับเพื่อเก็บ3คะแนนได้ครับ
เมื่อกี้พูดถึงทีมใหญ่เราจะต้องไปเจอกับบุรีรัมย์บีจีท่าเรือในช่วงที่เหลือ
ครับ ครับ
คาดว่าราชบุรีเนี่ยจะมีส่วนต่อการตัดสินแชมป์ ในช่วงที่เหลืออยู่คาดหวังผลของทีมใน3เกมนี้อย่างไรครับ
ก็เราคงเล่นให้เต็มที่แล้วสนุกที่สุดนะครับเพราะว่า เราเล่นในบ้านด้วยหลายๆเกมซึ่งแล้วก็ เราก็อยากรู้ศักยภาพของเราว่าจะพัฒนาทีมได้ไปถึงไหนในการเจอกับทีมใหญ่นะฮะแล้วก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าบุรีรัมย์เองเขาก็มีคุณภาพอยู่แล้วแล้วก็ลุ้นแชมป์ทุกปีรวมไปถึงหลายๆทีมซึ่งเมืองทองเองก็ฟอร์มดีขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามจะพัฒนาทีมให้ไปถึงขีดที่สุดนะครับรวมไปถึงเล่นให้สนุกเร้าใจแฟนบอลแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันเราทำเต็มที่แล้วเราก็ต้องมาดูว่าผลลัพธ์จะออกมาไง
ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
เรามาดูสถิติเกมคู่นี้เปอร์เซ็นต์การครองบอลเป็นชลบุรีที่ทำได้ดีกว่าที่ 52 ต่อ 48% การจ่ายบอลเป็นชลบุรีที่ดีกว่าที่ 305 ครั้งสำเร็จ 246 ครั้ง ราชบุรีนั้นจ่ายบอลอยู่ที่ 299 ครั้งสำเร็จ 235 ครั้ง โอกาสยิงเป็นชลบุรีที่เหนือกว่าที่ 17 ครั้งยิงตกกรอบ 8 ครั้ง ส่วนราชบุรีมีโอกาสยิงที่ 9 ครั้งยิงตกกรอบ 5 ครั้ง ส่วนลูกเตะมุมเป็นชลบุรีที่มีโอกาสเตะมุมมากกว่าที่ 6-3 ครั้ง การฟาวล์ในเกมนี้เป็นราชบุรีที่ทำฟาวล์มากกว่าที่ 18-8 ครั้ง ใบเหลืองเป็นราชบุรีที่โดนมากกว่าที่ 5-1 ใบ มากันที่คู่สุดท้ายของวันคิกออฟเวลา 19 นาฬิกาเป็นเกมในคู่ระหว่างสุโขทัย FC เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนครปฐมยูไนเต็ดเกมนี้เริ่มเกมมาได้ 13 นาทีนครปฐมทำเกมขึ้นมาทาคุอิโตะโยนบอลยาวข้ามมาทางฝั่งขวาให้กับนพเก้าประจวบกลางหลุดเข้าไปยิงบอลติดบล็อกปิยราชราจังหลีดจังหวะนี้มีการใช้ VAR เกิดขึ้นเมื่อจังหวะยิงติดบล็อกนั้นบอลไปโดนแขนปิยราชในกรอบเขตโทษผู้ตัดสินไปดูจอ VAR ที่ข้างสนามและเป่าจุดโทษให้กับนครปฐมไปและเป็นทางด้านของทาคุอิโตะที่รับหน้าที่สังหารไม่พลาดส่งเสือป่าราชาบุกมานำก่อน0-1 ต่อมาในที่ 64 สุโขทัยขึ้นเกมมาทางฝั่งซ้ายจอบาโจเปิดบอลให้กับอนุชิตเงินบุคคลพักบอลให้กับเลอสันเทียมราชยิงบอลด้วยขวาเข้าไปแบบเฉียบขาดส่งค้างข่าวฝ่ายตามตีเสมอเป็น1-1 ต่อมามีจังหวะที่นาทีน้อยวิไลไปสกัดบอลหนักเข้าใส่ทางหน้าของเนซันโบนิยาจังหวะนี้มีการเช็ค VAR เกิดขึ้นและผู้ตัดสินไปดูจอ VAR ที่ข้างสนามซึ่งในจังหวะนี้นั้นผู้ตัดสินให้แค่ใบเหลืองให้กับนาทีไป ต่อมาในที่ 76 สุโขทัยสวิตช์บอลข้ามแดนมาทางฝั่งซ้ายมาให้กับจอมบาโจตัดเข้าในและซัดด้วยขวาบอลพุ่งเข้าประตูไปแบบสุดสวยส่งค้างคาวไฟพลิกขึ้นนำ2-1ต่อมาในช่วงทดเจ็บนาทีสุดท้ายสุโขทัยขึ้นเกมมาเอกสิทธิ์ช้าบุตรซัดไกลบอลไปติดเซฟวัชระบัวทองก่อนที่โบดิยานั้นจะตามมาเล่นแล้วทางฝั่งของวัชระบัวทองนั้นรวบล้มไปในกรอบเขตโทษคราวนี้ผู้ตัดสินให้เป็นจุดโทษกับทางฝั่งของเจ้าบ้านก่อนที่จะเป็นทางด้านของเนซัมโบนิยาที่ลุกขึ้นมาสังหารเองไม่พลาดกลายเป็นประตูปิดกรอบในเกมนี้ส่วนสุโขทัย FC เปิดบ้านเอาชนะนครปฐมยูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์3-1เรามาดูสถิติเกมคู่นี้กันเปอร์เซ็นต์การครองบอลเป็นสุโขทัยครองบอลมากกว่าที่ 64-36% การจ่ายบอลก็ยังเป็นสุโขทัยที่ดีกว่าที่ 423 ครั้งสำเร็จ 347 ครั้ง ส่วนนครปฐมจ่ายบอลอยู่ที่ 243 ครั้งสำเร็จ 180 ครั้ง โอกาสยิงทั้งสองทีมได้โอกาสยิงเท่ากันที่ 13 ครั้ง แต่สุโขทัยนั้นยิงตัวกรอบมากกว่าที่ 8 ครั้ง ส่วนนครปฐมยิงตัวกรอบ 6 ครั้ง เตะมุมในเกมนี้สุโขทัยเตะมุมมากกว่าที่ 4-1 ครั้ง การฟาวล์ทั้งสองทีมทำฟาวล์เท่ากันที่ 11 ครั้ง ส่วนใบเหลืองนั้นในเกมนี้สุโขทัยโดนไปมากกว่าที่ 7-2 ใบ เรามาสู่ตารางคะแนนในศึกบอลรีโวไทยลีกกันจ่าฝูงเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมี 53 คะแนน อันดับที่ 2 เป็นแบงคอกยูไนเต็ดมี 49 คะแนน อันดับที่ 3 การท่าเรือ FC มี 46 คะแนน อันดับที่ 4 เป็น BG ปทุมยูไนเต็ดมี 41 คะแนน อันดับที่ 5 เป็นเมืองทองยูไนเต็ดมี 37 คะแนน อันดับที่ 6 เป็นราชบุรี FC มี 35 คะแนนข้ามมาที่โซนท้ายตาราง พีทีประจวบ FC อยู่อันดับที่ 14 มี 23 คะแนน อันดับที่ 15 เป็นตราด FC มี 21 คะแนน และบริสเซโร FC อยู่อันดับสุดท้ายของตารางมี 21 คะแนน เท่ากับตราด FC แต่ลูกได้เสียนั้นตราด FC ดีกว่า มาที่ดาวซัลโวของศึกไทยลีก 1 อันดับที่ 1 เป็นวิลเลียมมอต้าจากแบงคอกยูไนเต็ดทำไป 16 ประตู ตามมาด้วยวิลเลียมลีลาจาก ChonburiFC ริคาโดซานโตสจากอุทัยธานี FC และสุภชัยใจเด็ดจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่นำเป็นดาวซัลโวคนไทยณขณะนี้ทำไป 14 ประตูเท่ากัน ตามด้วยอันดับที่ 5 เป็นทางด้านของจองอูกึนจากพีทีประจวบ FC ทำไป 13 ประตู อันดับที่ 6 เป็นธีรศักดิ์เผยพิมายจากการท่าเรือ FC และวิลเลียมป๊อปจากเมืองทองยูไนเต็ดทำไป 12 ประตูเท่ากัน มาที่แอสซิสต์ของศึกไทยลีก 1 อันดับ 1 เป็นบรอสไทเดรี่จากการท่าเรือ FC ทำไป 9 แอสซิสต์อันดับที่ 2 ปรเมศอาจวิไลจากเมืองทองยูไนเต็ดทำไป 8 แอสซิสต์อันดับที่ 3 เป็นวิเทพป้อมพันธ์จากเมืองทองยูไนเต็ดเสื้อลองกิวจากขอนแก่นยูไนเต็ดและมามูดเอสจากแบงคอกยูไนเต็ดทำไป 7 แอสซิสต์ตามมาด้วยอันดับที่ 6 เป็นธีรทรบุญมาทันจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและธนาเศรษฐ์สุจริตจากตราด FC ทำไป 6 แอสซิสต์ มาดูในส่วนของคลีนชีตอันดับที่ 1 เป็นปฏิวัติคำไหมจากแบงคอกยูไนเต็ดและศิวรักษ์เทศสูงเนินจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทำไป 11 คลีนชีตอันดับที่ 3 เป็นกำพลปฐมอัคกุลจากราชบุรี FC ทำไป 8 คลีนชีตอันดับที่ 4 เป็นทางด้านของสนนท์อนุอินจากเชียงรายยูไนเต็ดสมพรยศจากการท่าเรือ FC จิรวัฒน์วังคพันธ์จากขอนแก่นยูไนเต็ดและชัดชัยบุพรมจากพีทีประจวบ FC ทำไป 6 คลีนชีต เรามากันที่ผลฟุตบอลไทยลีก2กันบ้างนัดที่ 32 ของฤดูกาลในคู่วันอาทิตย์แข่งขันกัน 4 คู่ คู่แรกคิกออฟเวลา 17:30 น.เป็นเกมระหว่างชัยนาทฮอร์นบิลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของระยอง FC โดยเกมนี้กว่าจะมีประตูแรกเกิดขึ้นต้องรอถึงช่วงท้ายครึ่งเวลาแรกโดยเป็นทีมเยือนระยองได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะเล่นประสานกันจากเตียโกชูลาป้าให้กับเทพพิทักษ์ภูลจวงต่อด้วยทางด้านของวสุศิวกิจภูศรีฤทธิ์ก่อนสุดท้ายนั้นทางด้านของเตียโกชูลาป้าได้เก็บบอลที่ตกมายิงด้วยเท้าขวาติดเซฟผู้รักษาประตูพานุเมฆพาราเวแต่บอลกระเด็นไปเข้าทางเรียวมาอิโตะได้ซ้ำโล่งๆเข้าไปส่งทางด้านของระยอง FC นั้นบุกมานำไปก่อน0-1ก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้กลับมาเล่นต่อในครึ่งเวลาหลังเป็นทางด้านของทีมเยือนระยองที่ได้ประตูหนีห่างเป็น0-2จะจังหวะขึ้นเกมมาทางฝั่งขวาทางด้านของเจโกชูลาป้านั้นตามไปเก็บบอลที่หน้ากรอบเขตโทษก่อนโยกหลอกจากซ้ายกลับมาทางขวาแล้วตัดสินใจปั่นโค้งๆเข้าสามเหลี่ยมบนไปอย่างสุดสวยแต่ในนาทีที่ 57 ส่งทางด้านของระยองนั้นมานี่มากอดออกนำ0-2ก่อนที่จะมายิงเพิ่มอีก1ประตูจากจังหวะเตะมุมที่ราฟาเอลกายาโดเปิดบอลไปที่เสาแรกก่อนบอลหลุดไปถึงเสา2แล้วโดนสกัดมาเข้าทางทางด้านของอภิวัฒน์หานใจวิ่งมาซัดจากนอกกรอบเขตโทษบอลตกพื้นเด้งเข้าประตูไปส่งให้มานิมากรนั้นนำเพิ่มเป็น0-3ในที่ที่ 61 ทำให้ในเกมนี้นั้นชัยนาทฮอร์นบิลนั้นเปิดบ้านแพ้ให้กับระยอง FC ไปด้วยสกอร์0-3มาต่อกันที่คู่ 18 นาฬิกาเป็นเกมระหว่างอยุธยายูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนครศรียูไนเต็ดเกมนี้กว่าจะมีสกอร์กันเกิดขึ้นต้องรอถึงครึ่งเวลาหลังในนาทีที่ 65 โดยเป็นทางด้านของเจ้าบ้านอยุธยานั้นขึ้นนำก่อนจากจังหวะที่อังเดหลุยที่รับลูกเปิดยาวจากหลังขึ้นหน้ามาก่อนจะพักบอลลงไปด้านหน้าแล้วซัดด้วยขวาเสียบเสาเข้าไปตูแบบสวยงามให้ทีมนำไปก่อน1-0ก่อนที่จะหนีเพิ่มไปเป็น2-0อย่างรวดเร็วจะจังหวะหลุดขึ้นมาทางฝั่งซ้ายของทางด้านของอังเดหลุยก่อนไหลมานอกกรอบเขตโทษให้กับภัสกรเบี้ยวทุ่งน้อยจับก่อนหนึ่งจังหวะก่อนซัดด้วยขวาบอลเข้าประตูไปในที่ที่ 67 ส่งนักรบกุลเก่านั้นได้สกอร์ปิดกล่องในเกมนี้ทำให้อยุธยายูไนเต็ดนั้นเปิดบ้านเอาชนะนครศรียูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์2-0มาที่คู่ 18:30 น.ไปเกมระหว่างเกษตรศาสตร์ FC เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของพัทยายูไนเต็ดโดยเกมนี้เป็นทางฝั่งทีมเยือนพัทยานั้นขึ้นนำไปก่อนตั้งแต่นาทีที่ 5 จากจังหวะที่ทางด้านของคริสเตียนอเล็กซ์ ใช้ความใหญ่นั้นบางบอลก่อนโยกหนีไปสุดเส้นแล้วเปิดให้กับภูฟ้าชื่นกลมรักโฉบมาโหม่งที่เสาแรกให้ทางด้านของโลมาสีน้ำเงินนั้นขึ้นนำไปก่อน0-1แต่เจ้าบ้านนั้นเกษตรศาสตร์ FC ไม่ยอมง่ายๆและมาตามตีเสมอได้ไวจะจังหวะทิ้งมาทางซ้ายให้กับทางด้านของธนาอีซอเลี้ยงตัดเข้าในมาข้ามฟากมาให้กับทางด้านของสรยุทธ์อยู่สืบเชื้อ รับบอลบริเวณหน้ากรอบเขตโทษก่อนตัดสินใจยิงด้วยขวาบอลพุ่งเสียบเสาแรกเข้าประตูไปส่งนาคามรกตตามตีเสมอได้สำเร็จในนาทีที่ 14 สกอร์กลับมาเท่ากันอีกครั้งหนึ่งกลับมาเล่นกันต่อในครึ่งเวลาหลังเป็นทางด้านของทีมเยือนอย่างพัทยายูไนเต็ดนั้นได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งจากจังหวะเตะมุมที่ว่าใหม่เศรษฐนันท์ได้เปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษทางด้านของเกษตรศาสตร์โหม่งเคลียร์มาเข้าทางทางด้านของพัทยาก็จะจ่ายบอลให้กับวันใหม่อีกครั้งหนึ่งที่ริมเส้นได้เปิดอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เป็นทางด้านของพรัญยูอุปละวิ่งเข้ามาโหม่งเข้าประตูไปส่งทางด้านของโลมานั้นขึ้นนำอีกครั้ง2-1ก่อนที่จะจบด้วยสกอร์นี้เป็นเกษตรศาสตร์ FC เปิดบ้านแพ้ให้กับพัทยายูไนเต็ดไปด้วยสกอร์1-2มาที่คู่สุดท้ายของวันคิกออฟเวลา 19 นาฬิกาเป็นเกมระหว่างจันทบุรี FC เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชียงใหม่ FC เกมนี้กว่าจะมีประตูแรกเกิดขึ้นต้องรอถึงช่วงท้ายครึ่งเวลาแรกโดยเป็นทีมเยือนเชียงใหม่ FC นั้นขึ้นนำไปก่อนจังหวะไล่บีบแดนหน้าก่อนแย่งบอลมาได้และเป็นทางด้านของสุชานนท์มิลิซอนได้เปิดบอลข้ามไปเสาสองให้กับอมรเทพเมืองดีวิ่งเข้ามาโขกสวนตัวประสิทธิ์พดุงโชคเข้าไปให้ทางด้านของพยัคฆ์ล้านนานั้นขึ้นนำไปก่อน0-1ในนาทีที่45ก่อนจบครึ่งแรกไปที่สกอร์นี้กลับมาเล่นต่อในครึ่งเวลาหลังเกมทำท่าจะจบที่ทีมเยือนบุกมาคว้าชัยไปได้แต่เจ้าบ้านจันทบุรีนั้นตามตีเสมอได้สำเร็จจังหวะเตะมุมพงษ์รวิทย์จันทวงศ์เปิดเตะมุมมาที่จุดนับพบบริเวณจุดโทษที่มีทางด้านของณัฐชัยศรีสุวรรณกระโดดขึ้นโหม่งเข้าประตูไปส่งทางด้านของ กระต่ายป่านั้นตามตีเสมอได้สำเร็จในนาทีที่ 81 หลังจากนั้นก็ไม่สามารถทำอะไรกันได้จบเกมเป็นทางด้านของจันทบุรี FC เปิดบ้านเสมอกับเชียงใหม่ FC ไปได้ด้วยสกอร์1-1สรุปตารางคะแนนในศึกฟุตบอลไทยลีก 2 ประจำคู่วันอาทิตย์อันดับที่ 1 เป็นหนองบัวพิชญ FC มี 69 คะแนนเท่ากันกับอันดับที่ 2 นครราชสีมามาสด้า FC ที่มี 69 คะแนนเท่ากันแต่หนองบัวพิชญนั้นลูกได้เสียดีกว่าโดยทั้ง 2 ทีมนั้นการันตีการเลื่อนชั้นสู่รีโวไทยลีกในฤดูกาลหน้าไปที่เรียบร้อยแล้วและทั้ง 2 ทีมนั้นใน week หน้าจะมาเจอกันเองที่บ้านของโคราชโดยนัดนี้นั้นถ้าเกิดว่าโคราชเอาชนะหนองบัวพิชญ FC ได้ในเกมหน้านั้นพวกเขาจะเป็นแชมป์โดยทันทีเพราะ Head to Head นั้นจะชนะหนองบัวไปเลยเนื่องจากในเลกแรกนั้นโคราชนั้นสามารถบุกไปเอาชนะได้ถึงบ้านหนองบัวพิชยะด้วยสกอร์2-3อันดับที่ 3 นั้นเป็นระยอง FC มี 56 คะแนนเท่ากันกับอันดับที่ 4 นครศรียูไนเต็ดแต่ทางฝั่งของระยอง FC นั้นลูกได้เสียดีกว่าอันดับที่ 5 เป็นเชียงใหม่ FC มี 55 คะแนนอันดับที่ 6 อยุธยายูไนเต็ดมี 51 คะแนนอันดับที่ 7 เป็นลำปาง FC มี 50 คะแนนไล่ลงมาที่โซนท้ายตารางอันดับที่ 16 เป็นคอสซอมยูไนเต็ดมี 21 คะแนนอันดับเท่ากับทางด้านของเกษตรศาสตร์ FC ที่มี21 คะแนนเท่ากันแต่คอสซอมยูไนเต็ดนั้นประตูได้เสียดีกว่าส่วนอันดับสุดท้ายของตารางเป็นกระบี่ FC มี 20 คะแนนซึ่งทั้ง 3 ทีมนั้นตกชั้นสู่ศึกฟุตบอลไทยลีก 3 ในฤดูกาลหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาที่ดาวซัลโวของศึกไทยลีก 2 อันดับที่ 1 เป็นเดวิสันเฟอร์นันเดสจากนครราชสีมามาด้า FC ทำไป 20 ประตู อันดับที่ 2 เป็นจาเดลคาปิสโนจากหนองบัวพิชญ FC ทำไป 19 ประตูอันดับที่ 3 เตียโกชูลาป้าของระยอง FC ทำไป 17 ประตูอันดับที่ 4 บาเวงรอเรเซนจากนครราชสีมามาด้า FC ทำไป 16 ประตูอันดับที่ 5 เป็นทางด้านของกุสซาวินโยจากสุพรรณบุรี FC เกฮูล่าจากนครราชสีมามาด้า FC จูเนียร์ปาติสตาจากหนองบัวพิชญ FC เตียโกมอสกิโตจากเชียงใหม่ยูไนเต็ดและโรดิโกมารันเยาจากนครศรียูไนเต็ดทำไป 13 ประตูเท่ากัน มาที่ผลฟุตบอลในศึกไทยลีก 3 ในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกกันบ้างในคู่วันอาทิตย์ เป็นคิวของโซนใต้แข่งขันกันบ้างในเกมนัดสุดท้าย ซึ่งทุกคู่นั้นแข่งขันกันในเวลาเดียวกัน 16 นาฬิกา คู่แรกเป็นเกมระหว่างอ่างทอง FC เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของพัทลุง FC โดยในเกมนี้นั้นกว่าจะมีประตูแรกเกิดขึ้นต้องรอถึงครึ่งเวลาหลัง โดยเป็นทางด้านของทีมเยือนพัทลุงขึ้นนำไปก่อนจากจังหวะเตะมุม ที่ทางด้านของธนกรโตมวย เปิดบอลมาที่เสา2ให้กับถาปกรณ์มากมี ที่ไปแอบอยู่มุมเสา2วิ่งย้อนกลับมาโขกเข้าไปส่งทางด้านของอีแอนเฮิร์นฟ้าขึ้นนำไปก่อน0-1 ในทีที่ 53 แต่เจ้าบ้านอ่างทองก็ไม่ยอมง่ายๆ มาตามตีเสมอได้เร็วจะจังหวะแทงออกทางด้านซ้ายให้กับทางด้านของไฟซามนิเลาะหลุดไปสุดเส้นก่อนเปิดยัดเข้ากลางให้กับคุซี่เหยาเฮอร์แมนชาร์จโล่งๆเข้าประตูไปในทีที่ 66 ส่งทางด้านของอ่างทอง FC นั้นตามตีเสมอเป็น1-1 เกมทำท่าจะจบลงที่ผลเสมอ แต่ในช่วงท้ายเกมนั้นมีดราม่าเกิดขึ้นตั้งแต่นาทีที่ 88 อ่างทองมาได้จุดโทษคุซี่เหยาเฮอร์แมนโดนเอกลักษณ์ลุงนามทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษผู้ตัดสินชี้ให้เป็นจุดโทษให้กับอ่างทอง FC ทันทีก่อนที่จะเป็นทางด้านของคุซี่เหยาเฮอร์แมนรับได้ที่สังหารบอลข้ามคานออกไปแบบไม่ได้ลุ้นเลยทำให้พลพรรคอีแอนเหินฟ้านั้นมีแรงฮึดมาได้ประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจังหวะที่ธนกรโตมวยที่เก็บตกบอลที่เด้งกลับมาจากการสนามดีดบอลสั้นๆให้กับทางด้านของก้องภพอาบเสริม โยกบอลหนีกองหลังหนึ่งจังหวะก่อนซัดด้วยขวาบอลเข้าประตูไปในทีที่ 90+1 ก่อนจบเกมเป็นทางด้านของอ่างทอง FC นั้นพลาดเสียประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บพ่ายแพ้ให้กับพัทลุง FC ไปได้ด้วยสกอร์1-2 มาที่คู่ที่ 2 ของวันคิกออฟเวลา 16 นาฬิกาเช่นเดียวกันเป็นเกมระหว่างมหาวิทยาลัยปทุมธานีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบางกอก FC โดยในเกมนี้นั้นเป็นเกมที่เจ้าบ้านขึ้นนำไปก่อนจากจังหวะที่กองหลังบางกอกพยายามแย่งบอลมาจากทางด้านของณรงค์ฤทธิ์คำเนตรแต่สุดท้ายนั้นบอลหลุดไปถึงทางด้านของเอริกคูมี่ในโอกาสสับไกลจากนอกกรอบบอลไปฉลับขาตัวบล็อกบอลหนีมือประตูเข้าประตูไปให้ทีมทางด้านของเจ้าบ้านนั้นม.ปทุมขึ้นนำไปก่อน1-0ในทีที่ 23 แต่ทีมเยือนบางกอกนั้นก็มาตามตีเสมอได้สำเร็จในช่วงครึ่งเวลาหลังจากจุดโทษที่ทางด้านของดูดูลีมาโดนขวาจังหวะยิงประตูโดยการแหย่เท้าสกัดจากด้านหลังก่อนจะได้ทางด้านของวชิรวุฒิภูดิทิพย์สังหารให้กับทางด้านของกระทิงเพลิงนั้นตามตีเสมอเป็น1-1ในทีที่ 52 ก่อนที่ทางด้านของม.ปทุมนั้นจะมาเหลือตัวผู้เล่น10 คนธนภูลนูริตมนไปยกเท้าสูงใส่ดูดูลีมาผู้ตัดสินให้ใบแดงกับธนภูมิไล่ออกจากสนามไปจบเกมเป็นมหาวิทยาลัยปทุมธานีเปิดบ้านเสมอกับบางกอก FC ไปด้วยสกอร์1-1 มาที่คู่สุดท้ายของวันคิกออฟเวลา 16 นาฬิกา เป็นเกมระหว่างสงขลา FC เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสโมสรมหาวิทยาลัยนอกกรุงเทพ โดยเกมนี้นั้นเป็นทางฝั่งของทีมเยือนที่ออกนำไปก่อนจังหวะครอสบอลจากทางฝั่งขวาเข้ามาให้กับทางด้านของโมฮัมเหม็ด โคอาดิโอได้โขกจ่อๆเข้าประตูไปในนาทีที่ 22 เกมทำท่าจะจบลงที่ชนะของทีมเยือน แต่สุดท้ายทางด้านของเจ้าบ้านนั้นมาตามตีเสมอได้สำเร็จในช่วงท้ายเกมจังหวะปั่นจากหน้ากรอบเขตโทษด้วยขวาของทางด้านของอดัมลัสมานอแม้บอลจะพุ่งไปติดเซฟแต่น้ำหนักของบอลนั้นมากพอให้บอลนั้นพุ่งเข้าประตูไปในนาทีที่ 87 ส่งเงือกซิมิลานั้นตามตีเสมอได้สำเร็จจบเกมทางด้านของสงขลา FC นั้นเปิดบ้านเสมอกับมหาวิทยาลัยนอกกรุงเทพไปได้ด้วยสกอร์1-1 สรุปตารางคะแนนของฟุตบอลไทยลีกสามรอบแชมเปี้ยนส์ลีกในโซนใต้อันดับที่ 1 เป็นบางกอก FC มี 11 คะแนนคว้าแชมป์กลุ่มในโซนใต้คว้าตั๋วขึ้นในศึกไทยลีก 2 ได้สำเร็จและคว้าสิทธิ์เข้าไปชิงแชมป์T3 กับศรีสะเกษยูไนเต็ดตามด้วยพัทลุง FC อันดับที่ 2 มี 8 คะแนนที่คว้าชัยในนัดสุดท้ายได้จบอันดับที่ 2 และคว้าสิทธิ์เข้าชิงตั๋วเลื่อนชั้นสุดท้ายกับมหาสารคาม SBT ต่อไปตามมาด้วยอันดับที่ 3 มหาวิทยาลัยนอกกรุงเทพมี 6 คะแนนเท่ากับอันดับ 4 สงขลา FC แต่ทางด้านของมหาวิทยาลัยนอกกรุงเทพนั้นชนะ Head to Head อันดับที่ 5 เป็นมหาวิทยาลัยปทุมธานีมี 5 คะแนนและอันดับสุดท้ายเป็นอ่างทอง FC มี 3 คะแนน และทั้งหมดนี้ก็คือผลฟุตบอลทั่วไทยทั้งไทยลีก 1 ไทยลีก 2 และไทยลีก 3 และฟุตบอลไทยวิแมนลีกประจำวันอาทิตย์ที่ 7 เมษายนทุกคู่ทุกสนามนะครับผมท้ายนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมสมัครแพ็กเกจบอลไทย59 บาทต่อเดือน 199 บาทต่อฤดูกาลพร้อมลุ้นรับรางวัลใหญ่รวมมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท สมัครและไปร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆนี้ด้วยกันนะครับผมถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ก็พิมพ์มาบอกกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ